ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ วันนี้เรามาทำการ์ดอวยพรปีใหม่พี่ๆน้องๆนะคะ คนจีนนะ โอเคนะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน Canva เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาเลย พอเข้ามาเนี่ยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้จินทำผ่าน Android นะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ ส่วนใหญ่จะเลือก template จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกการกำหนดขนาดเอง ซึ่งการกำหนดขนาดเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาไปใช้ช่องทางไหน อย่างจินจะเอาไปใช้ที่ช่องทาง Facebook นะคะ หรือว่า Instagram หรืออะไรต่างๆ ก็เอา หนึ่ง ต่อหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ หน้าจออย่างนี้ เราจะเอาอันนี้ลงนะคะ ก็ได้ แล้วค่อยกดหาก็ได้ แต่มันมาแบบนี้แล้วเราก็ค้นหา template เลยค่ะ พิมพ์คำว่าตรุษจีนนะ ตรุษจีนนะคะ ตรุษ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 สอสลาสอฤาษีเออภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาไทยไม่แข็งแรงนะคะ อ่ะ ไปเลย นี่มาเต็มเลยนะคะ เรียกเทม template ตรุษจีน เราก็เลือกที่เราชอบค่ะ บังเอิญจินนะเลือกเข้ามาดูแล้วก่อนจะอัดคลิปชอบอันนี้ ชอบอันนี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า เอ่อ ขายของเนาะนะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ขายของเราจะเอาเป็นการ์ดธรรมดานะคะ อันนี้เราก็อาจจะเป็นใส่คำของเราแก้ไขเป็นคำของเรา เช่น อ่า happy เอาใช้คำว่า happy แล้วกัน hap happy ปีใหม่ อ่า อันนี้แล้วกันนะคะ happy ไม่โทษด้วย อ่า โอเค นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำอวยพรเนาะ คำอวยพร แก้ไขซึม อ่า เฮงเฮงรวยรวยนะคะ เอาเฮงเฮงคำนี้ เฮงเฮงนะคะ รวยรวย อ่า โอเค แค่นี้ สวยไหมนะคะ ตัวเล็กไปหรือเปล่า อ่า โอเค ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เราปรับได้นะคะ ทีนี้นะ ตรงนี้เป็นรูปครีมเนาะ เจนไม่เอา เจนจะเอาแทนที่ กดตรงนี้แล้วเราก็กดแทนที่แล้วเราก็ search หาคำว่า อัพ ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเงินทอง ซึ่งอันนี้จินทองเอาอันนี้เลยนะคะ เพิ่งใช้ไปนะคะ เออ ขยายให้ใหญ่นิดนึงนะคะ อ่า โอเค เวลาเราขยายรูปกดมุมนะคะ กดมุมนะ รูปจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ อ่า อันนี้ เอารูปนี้ รูปนี้จะเอาเงินนะคะ แทนที่ด้วยเงิน ถ้าเวลาที่เราหานะคะ ภาพถ่ายค่ะ คือพิมพ์คำค้นหาเลยตรงนี้นะ เงินนะคะ เงินทอง อืม เอาเงินเอาทอง จะเอารูปไหนเราก็เลือกเอา อือหือ อ่ะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้จินเอารูปนี้แหละ จินก็เอารูปนี้เหมือนเดิมสมมตินะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ให้รู้ว่าเป็นเงินเงินทองทอง ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้อะไรเราก็ลบออกก็ได้นะคะ เนี่ยลบทิ้งไปเลยนะคะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นเอารูปส้ม ส้มมงคลมาใส่ไหม อัปโหลด ไม่มี เอาใหม่ ไม่ใช่ ไม่อัปโหลด เอาเป็นภาพถ่าย ภาพถ่าย ภาพถ่ายนี่คือมันจะค้นหาผ่านแอปนะคะ ของเขาเอง อ่า ส้มมงคล อ่า โอเค ฟึ้ม ส้มมงคล เดี๋ยวนะ มีเปล่า ส้มมงคล อันนี้ได้ไหม เออ เป็นภาพที่มัน remove background แล้วด้วยนะคะ เราก็เอามาใส่ สมมติเอามาใส่อย่างนี้ สวยไหม ตรงนี้แทน รูปนี้นางแบบนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปจินแทน <laughs> นะคะ เปลี่ยนเป็นรูปเราแทนก็อัปโหลดค่ะ ข้างล่าง เลื่อนข้างล่างอัปโหลดนะคะ อันรูปนี้ไม่เอา เอารูปอัปโหลดใหม่ ปื้มปื้มนี่ไปทำการบ้านมันแล้วนะคะ อยากได้รูปนี้ เอา เอา เอาอันนี้ อัพขึ้นมานะคะ ใส่รูปนี้เข้าไป ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ เราก็ไดคัตข้างหลังออก มาที่ เอฟเฟกต์ นะ กด Background Remove ฟึ่ม อันนี้คือเป็น เป็น Canva Pro นะคะ แต่ Canva ไม่ Pro ก็เอาไป Remove ข้างนอกก่อนก็ได้ นี่นะคะ ได้ไหม ได้ไหมนะ พอได้อยู่นะ นะคะ พอได้นะ ไปบังเงินซะงั้นเอาใหม่ ใหญ่ไป อ่ะ โอเค เอาลงมาก่อน นี่ ได้ไหม เอ๊ะ มันปรับแสงได้ไหม เดี๋ยวจินดูก่อน ปรับแสงให้หน้าสว่างหน่อยเนาะ ความสว่าง เอ้ย เห็นไหม เพิ่มความสว่างหน่อย หน้าดำนะคะ นี่ แสดงว่าตอนที่ถ่ายนี่ มือใกล้กล้อง ใกล้ไฟ ใกล้กล้อง หน้าไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่อะนะคะ ปรับมานี่อะ แสงแค่นี้สว่างพอไหมอ่า ให้มันละมุนนิดนึง ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คืออ่า สีผิวจะได้ไม่โดดจากตัวจริงเท่าไหร่ ถ้าเราชอบแล้วเราก็โอเคนะคะ เงาเงาเงา เอาเงาไหม ไม่เอา อือฮึ อืม โอเค อ่ะ สมมุติได้แล้ว นี่ นะคะ อ่ะ ถ้าตัวเล็กไปก็ยืดให้ใหญ่ ยืดมุมนะคะ ยืดมุมได้ แบบนี้ได้ อ่าฮะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ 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 อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะอ่าแล้วเราก็นะคะ ถ้าจะใส่ให้มันเป็นโลโก้แบรนด์หรือติดเพจเราไปด้วยสมมุตินะอ่ะเราก็ใส่ไอคอนของ Facebook อือฮึ ทึมโอ้ไม่เอาดีกว่าเนาะสีน้ำเงินเอาแค่นี้แหละ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดาวน์โหลดเลย จิ้มเครื่องหมาย ฟึมลงมาแบบนี้นะคะ ไว้ที่เครื่อง แล้วเราก็เอาไปแชร์นะคะ ไปแชร์หน้าเพจ Facebook หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียเราได้เลยไปแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้นะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ